สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธร ทองศักดิ์ รหัสนักศึกษา บี หกศูนย์หนึ่งเจ็ดสองหกสอง วันนี้มาพูดเกี่ยวกับสรุปรายละเอียดของหัวข้อโครงการนะคะ โดยชื่อโครงการนะคะ มีชื่อว่าโครงการโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เตียงนะคะ มีที่ตั้งโครงการอยู่ที่ถนนรัชดา รามอินทรา แขวงนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร ชื่อเจ้าของโครงการนะคะ คือบริษัท เค พี เอ็น Healthcare จำกัดมหาชนนะคะ ที่อยู่ของเจ้าของโครงการ สำนักงานตั้งอยู่ที่เลขที่ เจ็ดหนึ่งเก้า อาคาร เค พี เอ็น Tower ถนนพระราม เก้า แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง กรุงเทพมหานครค่ะ โดยเลือกหัวข้อระบบสาธารณูปโภค ในหัวข้อการจัดการน้ำเสียและสิ่งปฏิกูลนะคะ โดยน้ำเสียนะคะ จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่สำคัญก็คือ น้ำเสียเกิดจากคนงานก่อสร้างโดยปริมาณ สิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวันนะคะ โครงการนะคะจัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปชนิดเติมอากาศจำนวน หนึ่ง ชุด ออกแบบให้รองรับน้ำได้ สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ซึ่งเพียงพอต่อปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นจากคนงานก่อสร้างค่ะ โดยระบบบำบัดน้ำเสียดังกล่าวนะคะ สามารถบำบัดน้ำเสียให้ค่า บี โอ ดี น้ำทิ้งนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ โดยมีมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะ ดังสี่หัวข้อนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ จัดการให้มีห้องส้วมสำหรับคนงานก่อสร้างให้เพียงพอจำนวน สามสิบ ห้องนะคะ ดังรูปประกอบรูปที่สองนะคะ และข้อสองนะคะ จัดให้มีระบบบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปแบบเติมอากาศจำนวน หนึ่ง ชุด ออกแบบให้รองรับน้ำได้ สี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวันค่ะ ข้อสามนะคะ ประสานกับรถสูบสิ่งปฏิกูลของสำนักงานเขตบึงกุ่มนะคะ มาสูบตะกอนส่วนเกินนะคะ เพื่อไปกำจัดของเสียนะคะ โดยกำจัดในทุก สามถึงสี่ เดือนค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ จัดให้มีพนักงานดูแลและทำความสะอาดห้องน้ำและดูแลระบบบำบัดน้ำเสียค่ะ และก็มีมาตรการในการติดตามตรวจสอบผลกระทบของสิ่งแวดล้อม โดยตรวจสอบคุณภาพน้ำทิ้งจากระบบบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปเดือนละครั้งค่ะ ตลอดระยะเวลาการก่อสร้าง นี่ก็จะเป็นแผนผังของพื้นที่การก่อสร้างอาคารนะคะ โดยในรายละเอียดของโครงการนี้นะคะ ยังไม่เป็นไปตามแนวทางของสผนะคะ ซึ่งยังขาดแนว ซึ่งยังขาดแผนผังในการวางแนวท่อนะคะ แล้วก็ขาดการบำบัดก๊าซมีเทน แล้วก็ละอองการบำบัดละอองน้ำด้วยค่ะ สำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ